CBR หกห้าศูนย์ F ครับ สองพันสิบหก เลขไมล์หลักพัน สียอดฮิตครับ มาฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเดินไมล์คันนี้สวยใสเหมือนใหม่ครับ สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนครับ กุญแจชิปคันนี้ครบ สอง ดอก หัวโช้คสวยครับ รอยขันบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน แผงข้างบนเดิมสวย ลายริ้วรอยครับ อันนี้มีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วย ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีราง ปลอกแฮนด์เดิมครับ แทบไม่สึกเลยครับ มือคลัตช์มือเบรกสวยครับ ไม่คดและงอ กระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมครับ สีไม่มีหลุดล่อนนะครับ ประกับคันเร่งดูนะครับ ตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีรางเลยครับ ชุดสีถังเดิมสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ฝาถังสวยครับ นี่ฮะ ตัวถังต้องบอกว่ามีเพียงรอยเล็กน้อยนะครับ ขนแมวเล็กน้อยตามการใช้งาน ไม่มีบุบลักยิ้ม สติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่ครบนะฮะ เบาะนั่งเบาะซ้อนครับ เป็นหนังเดิมไม่มีขาด ไม่มีรูครับ ทรงสวยไม่มียุบไม่มียวบนะครับ ที่จับด้านท้ายเดิมสวยครับ มีเพียงรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้นครับ มา ด้านหน้าคันนี้นี่ครับ มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับ แล้วก็อุดกระจกแต่งครับจาก Mactec นะครับ โคมไฟหน้าเดิมครับ มีรอยบ้างเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานนะฮะ คันนี้ได้ตัวครอบโช้คด้านหน้าครับ ในสไตล์ upside down ครับ เป็นของแต่งมาให้ด้วยครับ บังโคลนหน้าเดิม ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าครับ สภาพอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิม สติ๊กเกอร์เดิม ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ คาลิปเปอร์เดิมสวยครับ ไร้ริ้วรอยเลยนะฮะ แผงหม้อน้ำเดิมสวย ไม่มีบุบยุบ และรั่วซึมคอท่อสวยครับ ไร้ริ้วรอยครับ อกล่าง แนบสนิทชิดทุกจุดครับ ไม่มีแตกร้าว แฟริ่งด้านขวาสติ๊กเกอร์เดิมครับ ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนเลยนี่นะครับ ฝาวาล์วสวย ไม่มีรั่วซึมนะฮะ แข็งเครื่องเดิม น็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว สีเดิมสวยครับ พักเท้าด้านขวาครับ นี่ฮะ ยางเต็มครับ ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คด และงอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจากไดโวครับ เป็นไทเทเนียมแบบ slip-on ครับผม รอบเดินเบานิ่งครับ อัตราเร่งคันนี้ นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ นี่รอบเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดครับ สวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยครับ ไม่มีเก็บงานแน่นอน จานเบรกด้านหลังดูครับ ขาวใสเหมือนใหม่เป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ขอบล้อด้านหลังครับ สีเดิมสวย สติ๊กเกอร์เดิม ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งเช่นเดียวกัน ยางหลังครับจากมิชลินไพลอตโรสสภาพอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไฟท้ายเดิมสวย ท้ายสั้นแต่ง ไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งครับ ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับ รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน นะครับ ฝั่งซ้าย นี่ฮะ ชุดโซ่เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์นะครับ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไร้ริ้วรอย พักเท้าด้านซ้ายไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดและงอครับ แข็งเครื่องด้านซ้ายไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะนะครับ ฝาวาล์วสวยครับ ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแฟริ่งด้านซ้าย สติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือแตกร้าวแน่นอนครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสเหมือนใหม่ครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไร้ริ้วรอยนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวามาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละคราวนี้ เราเปิดราคาครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทที่สำคัญครับรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์รถเล็กทุกรุ่นใครหาอยู่สำหรับ CBR หกห้าศูนย์ F สีดำโครงแดงคันนี้ครับรีบมาฮะรถโคตรสวยแล้วเจอกัน Thunderbike นนทบุรีสวัสดีครับ